คลิปนี้จะพาไปขึ้น M81 ฝั่งนครปฐมตะวันออกนะ ซ้ายมือจะเป็นองค์พระปฐมเจดีย์ ขวามือจะเป็นสถานีรถไฟนครปฐมนะ พาไปขึ้น M81 นครปฐมฝั่งตะวันออกนะ ซึ่งเขาเปิดให้ทดลองใช้ฟรีนะ เปิดให้ทดลองใช้ฟรีตั้งแต่ทุกวันศุกร์นะ ทุกวันศุกร์ เวลาบ่าย 3 โมงเย็นของทุกวันศุกร์ ไปจนถึงเที่ยงวันจันทร์นะ จากหลังองค์พระปฐมเจดีย์นะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าสู่ถนน ก็คือกลับรถนะ บอกชื่อถนนไม่ถูกนะ เปิดทั้งหมด 7 ด่าน คือด่านบางใหญ่ ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกที่เราจะพาขึ้นนะ แล้วก็ด่านนครชัยศรี ด่านที่ 4 ก็คือด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกมาลัยแมนนะ จากนั้นก็จะเป็นด่าน 5 ด่านท่ามะกา ด่าน 6 ด่านท่าม่วง แล้วก็ด่านสุดท้ายกาญจนบุรีนะ เหลืออีกด่านที่ยังไม่ได้เปิดให้ทดลองใช้เลยนะ คือด่านศรีสักทองนะ ก็น่าจะใกล้ๆแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าเส้นนี้นะ ข้ามทางรถไฟไปนะ ขับตรงไปเรื่อยๆเลยนะ ตรงนี้จะเป็นถนนทหารบกนะ เรามาเที่ยวแถวๆองค์พระนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะถือโอกาสพาไปดูทางขึ้น M81 นครปฐมฝั่งตะวันออกนะ ก็คือฝั่งอำเภอดอนตูมนะ ก็ลงจาก M81 มาก็สามารถเข้าเมืองนครปฐมได้นะก็ห่างกันอยู่ประมาณสัก 2 กิโลนะก็จะเข้ามาถึงองค์พระนะ เส้นตรงข้ามกับเราเนี่ยคือเส้นที่ เข้ามายังองค์พระปฐมนะ ส่วนตอนนี้ด้านหลังเราจะเป็นองค์พระนะเรากำลังวิ่งอยู่บนถนนทหารบกนะเพื่อไป พาไปดูทางขึ้นนครปฐมฝั่งตะวันออกนะไฟแดงตรงนี้ชื่อไฟแดง ถนนถวิลราชบูรณะนะ เราจะผ่านไฟแดงนี้ไปก่อนนะ ขับตรงมาเรื่อยๆนะ ตามเส้นทาง ไฟแดงข้างหน้าจะเห็นป้ายอำเภอดอนตูมนะตรงขึ้นไปจะไปกรุงเทพนะไปออกถนน เพชรเกษมแต่เราจะเลี้ยวซ้ายนะให้เราเลี้ยวซ้ายตรง ทางที่จะไปยังอำเภอดอนตูมนะ ขวามือจะเป็นปั๊มพีที เนี่ยเราก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ สังเกตง่ายๆก็คือจากองค์พระก็ใช้เส้นทางด้านหลังองค์พระนะ เดี๋ยวมาตามที่เราพามานะตามป้ายอำเภอดอนตูมได้เลยนะ จากตรงนี้ไปถึงอำเภอดอนตูม16 กิโลเมตรนะ และจากตรงนี้ไปถึงอำเภอบางเลน30 กว่ากิโลนะ ซ้ายมือมีเซเว่นใหญ่ๆนะ ขวามือก็มีปั๊มพีที ถ้าขึ้นเส้นทางอื่นเรา ไม่มั่นใจนะนครปฐมฝั่งตะวันออกเนี่ยว่าขึ้นตรงไหนได้บ้างนะ อันนี้เรามาเริ่มต้นที่องค์พระให้ดูนะ เพราะว่าองค์พระนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางนะของการมาท่องเที่ยวในตัวเมืองนครปฐมนะ ขับมาจะเจอปั๊มปตท.อยู่ซ้ายมือแล้วเดี๋ยวพอเลยปั๊มปตท.เนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นป้าย M81 ขึ้นมานะ เนี่ยด้านหน้าเราจะเห็นป้ายแล้วนะ เลยปั๊มปตท.นะซ้ายมือมีปั๊มปตท.ด้านหน้าก็จะเห็นป้าย กรุงเทพ กาญจนบุรีขึ้นมาแล้วนะ ทางออก1 กิโลเมตร ใครจะกลับรถก็ใต้สะพานมีที่กลับรถนะ เราก็ขับขึ้นสะพานขึ้นมาเลยนะตามป้ายเลยนะ ลงสะพานเราก็จะเจอป้ายบอกนะกรุงเทพกาญจนบุรีให้ชิดซ้ายนะ เมื่อกี้ใต้สะพานก็มีเส้นทางนะไม่แน่ใจนะว่ามาจากทางไหนนะ เราก็มาเริ่มต้นให้ดูในจุดที่เราขึ้นจาก ฝั่งองค์พระปฐมเจดีย์นะ ซ้ายมือกรุงเทพกาญจนบุรีตรงไปเป็นดอนตูมนะ ยังคงเป็นรถ4 ล้อนะ ขึ้นได้แค่รถ4 ล้อเท่านั้นนะเปิดใช้ชั่วคราวเปิดแบบทดลองใช้นะ เนี่ยก็ขึ้นไปเลยนะไม่มีปั๊มน้ำมันนะระยะทาง ถ้าจากจุดนี้ไปจาก นครปฐมฝั่งตะวันออกจนถึงทางลงด่านกาญจนบุรีนะเดี๋ยวเราดูให้นะว่ากี่กิโลนะ ไม่มีปั๊มน้ำมันนะ แต่ถ้าใครที่มาจากฝั่งที่เราพามานะจะมีปั๊มน้ำมัน ระยะทางถ้าจากบางใหญ่ 96 กิโลเมตร แต่ถ้าระยะทางจากตรงจุดนี้ นครปฐมฝั่งตะวันออกนะขึ้นทางฝั่งที่จะไปยังอำเภอดอนตูมนะ เดี๋ยวดูกิโลให้นะยังไม่เห็นกิโลพอขับมานะ จะเจอนะซ้ายมือไป กรุงเทพนะ ส่วนตรงไปจะเป็น กำแพงแสนกาญจนบุรี เดี๋ยวเราจะพาตรงขึ้นไปนะ ทางนี้เดี๋ยวเราลงด่าน ตรงฝั่งตะวันตกนะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับ ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งมาดูทางลงนะ ใครที่จะไปบางใหญ่ก็ไปตามป้ายกรุงเทพนะ ส่วนใครจะไปกาญจนบุรีก็ตรงตามป้ายที่เราพามานะ ด่านต่อไปที่ให้ลงก็คือด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก กำแพงแสนนะ หรือว่ามาลายแมนนะ สะดวกมากๆนะสำหรับคนที่จะเดินทางจากนครปฐมไปยังกาญจนบุรี สะดวกสุดๆนะ ออกจากองค์พระก็ไม่นานนะ ไม่กี่กิโลนะ ประมาณสัก 2-3 กิโลเมตรนะ ก็จะสามารถขึ้น M81 ได้แล้วนะ ที่ด่าน นครปฐมฝั่งตะวันออกดอนตูมนะ ขับขึ้นมาไม่ถึง 10 กิโลนะ ก็จะเจอทางลงกับด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกนะ ใครที่จะเดินทางไปยังกำแพงแสนนะ มาลายแมน จากตรงนี้ไปถึงการ 61 กิโลเมตรนะ สะดวกมากๆนะ เดี๋ยวเราจะ ตรงไปก็จะเป็นท่ามะกานะ ด่านต่อไป แล้วจากนั้นก็เป็นกาญจนบุรีนะ เดี๋ยวเราจะลงนครปฐมฝั่งตะวันตก ตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกทีแล้วเราจะ รีวิวให้ดูทางลงของนครปฐมฝั่งตะวันออกนะ ว่า ลงไปแล้วจะไปลงตรงไหนนะ แล้วก็ตรงไปจะเป็นอะไรนะ เราจะขอไปจบคลิปที่ทางลง ของนครปฐมฝั่งตะวันออกดอนตูมนะ ใครจะไปกำแพงแสนก็ลงตรงนี้นะ แล้วก็พอลงไปเนี่ยตรงไปอีกประมาณสัก20กว่ากิโลนะ ก็ถึงกำแพงแสนแล้วนะ จะเห็นร่องรอยของการก่อสร้างอยู่นะ มี barrier กั้นไว้นะ ตรงนี้อนาคตพอเสร็จตรง2ช่องขวาจะเป็น M4 นะ ซ้ายมือ3ช่อง ก็จะเป็น ช่องจำหน่าย ตั๋วนะ เห็นป้ายใหญ่ๆ นครปฐมฝั่งตะวันตก ใครจะไปราชบุรีก็ชิดขวานะ เนี่ยซ้ายมือก็จะไปลงกำแพงแสนดอนตูม ส่วนใครจะไปนครปฐมก็ตรงขึ้นไปนะ โอเคเดี๋ยวเราจะพาลงเส้นที่จะไปยังกำแพงแสนให้ดูนะ ว่าลงจุดไหนด้วยนะ ของแถมนะ ให้ดูทางลงของฝั่งตะวันตกนะเนี่ยตรงขึ้นไปเนี่ย ตรงเนี้ยถนนเส้นนี้จะเป็นมาลายแมนนะ ตรงไปจะเป็นจังหวัดสุพรรณบุรีนะ ไปอำเภอกำแพงแสนนะ กลับรถมาใกล้ๆนะ ก็มาเจอกับทางขึ้นที่จะไปยัง กาญจนบุรี หรือว่าจะกลับไปยังบางใหญ่ จะกลับไปยังนครปฐมฝั่งตะวันออกนะ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูทางลงของนครปฐมฝั่งตะวันออกที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะ ช่วงนี้เขาให้ขึ้นฟรี เราก็มาวิ่งให้ดูนะ รถที่ขึ้นมานี่ก็จะเป็นรถที่ขึ้นมาจากฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้นี้นะ ขึ้นมาเพื่อที่จะไปกาญจนบุรี ถ้าชื่อด่านก็คือด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกมาลัยแมนนะ ฝั่งขึ้นตรงกันข้ามกับที่เราลงนะ ก็เลยราชภัฏนครปฐมมานะ สังเกตดูดีๆนะ ก็จะมีทางขึ้นของนครปฐมฝั่งตะวันตกนะ เนี่ยตรงไปจะเป็นท่ามะกากาญจนบุรีขึ้นสะพานไป ส่วนเราจะไปรีวิวให้ดูทางลงของฝั่งตะวันออกนะ เราก็ไปตามป้ายกรุงเทพบางใหญ่นะ จากจุดนี้ ไปอีก ไม่ถึง 10 กิโลนะ ก็จะถึงทางลงนครปฐมฝั่งตะวันออกนะ ตรงดอนตูม ใกล้ๆตัวเมืองนครปฐมเลยนะ โอเคเดี๋ยวใกล้ๆแล้ว เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูเส้นทางทางลงนะ จากจุดนี้ไปบางใหญ่อีกประมาณ 40 โลนะ ก็จะถึงบางใหญ่ ด่านที่จะลงได้จะเหลือด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก ด่านนครชัยศรีนะ ใกล้กรุงเทพที่สุดนะ ณ ขณะนี้นะ แล้วก็ สุดท้ายก็เป็นด่านบางใหญ่ ซึ่งลงได้ 3 ทางนะ จะไปเจอกับถนนกาญจนาหรือว่าไปลงตรงถนนรัตนาธิเบศร์ก็ได้นะ ใครที่จะกลับกรุงเทพช่วงนี้ก็ ด่านศรีษะทองยังไม่เปิดนะ ก็ถ้าใกล้สุดก็จะเป็นด่านนครชัยศรีนะ เนี่ยด้านหน้าเราที่เห็นป้ายเยอะๆนะ ก็จะเป็นทางลงของ นครปฐมฝั่งตะวันออกดอนตูมนะ ใกล้ตัวเมืองนครปฐมมากที่สุดนะ ใครที่เดินทางจากกาญแล้วจะลงมาเที่ยว ไหว้พระที่องค์พระปฐมเจดีย์ก็แนะนำให้ลงที่ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกนะ หรือว่าป้ายจะเขียนไว้ว่าดอนตูมนะ เนี่ยป้ายเขาจะเขียนไว้ดอนตูมนครปฐมชิดซ้าย ใครจะไปบางใหญ่ หรือว่าไปนครชัยศรีนะ ก็ตรงขึ้นไปก่อนนะ บางใหญ่กรุงเทพนะ ตรงขึ้นไปประมาณสัก 40 โลนะ ถึงบางใหญ่ แล้วก็ประมาณสัก น่าจะ ไม่เกิน 20 โลนะ จะถึงด่านนครชัยศรีนะ ส่วนเราจะพาออกด่านดอนตูมให้ดูนะ เรียกว่าพาขึ้นแล้วก็พา ลงนะ พาเข้าพาออกให้ดูนะ ให้ดูเส้นทางถนนนะ เป็นทางเลือกนะสำหรับคนที่จะเดินทาง โดยใช้ M81 นะ ทางขึ้นทางลงของด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก ดอนตูมนครปฐมนะ คือช่วงนี้เขาเปิดให้ทดลองใช้ฟรี เราก็มารีวิวให้ดูนะ เวลาในการเปิดทุกวันศุกร์ แล้วก็ใช้ไปจนถึง เที่ยงของวันจันทร์นะ เราจะเห็นป้ายเขาเขียนไว้ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก พอออกด่านไปก็จะเจอป้ายนะ ไปนครปฐม ถนนเพชรเกษม ให้ชิดซ้ายนะ ถ้าจะไปอำเภอดอนตูมก็ตรงขึ้นไปนะ เราจะพา ชิดซ้ายนะ เพื่อที่จะไปยังถนนเพชรเกษมนะ ถ้าไปยังถนนเพชรเกษมก็สามารถเดินทางเข้ากรุงเทพได้นะ โดยไม่ต้องใช้ M81 ก็ได้นะ แต่ถ้าใครอยากสะดวกไปกรุงเทพนะ ก็ให้ขับเลยด่านนี้ไปนะ ไปลง นครชัยศรีก็จะใกล้มากขึ้นนะ โอเคเรามารีวิวให้ดูนะ เป็นทางเลือกนะสำหรับคนที่จะ เดินทางท่องเที่ยวนะ แล้วก็จากการ มาเที่ยวนครปฐมนะ สามารถขึ้นมาแล้วก็มาลงที่ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกแล้วขับขึ้นไปเลยนะ ขับตรงไปประมาณ 2 กิโลก็จะไปเจอกับองค์พระปฐมเจดีย์นะ มีป้ายบอกทางนะ สามารถที่จะดูป้ายได้นะ ไม่หลงแน่นอนนะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ